เพื่อความรักต้องห้ามกับพระหนุ่มหญิงสาวคนหนึ่งทิ้งสามียอมละทิ้งทุกอย่างแต่ต้องเผชิญหน้ากับผลกรรมอันน่าสะพรึงกลัวในวัดศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวลึกลับที่เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณกับต้นไม้ไร้ใบที่งอกขึ้นจากหลุมศพของผู้ทำบาปเสียงลมแห่งการสำนึกผิดที่คร่ำครวญจากพื้นวิหารและการเดินทางแห่งการไถ่บาปที่เต็มไปด้วยน้ำตาเพื่อล้างมลทินแห่งกรรมรักอันโหดร้ายวงล้อแห่งการเวียนว่ายจะเปิดทางให้ผู้สำนึกผิดได้ชดใช้หรือไม่เมื่อเรื่องราวจบลงด้วยคำสัญญาลึกลับของเด็กหญิงไม่เกี่ยวกับชาติหน้าที่จะเดินในทางที่ถูกต้อง เชิญชวนทุกท่านติดตามเรื่องราวนี้ ที่หมู่บ้านทุ่งดอกจำปาซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นแดงคละคลุ้งทุกครั้งที่รถลากควายผ่านไปมีหญิงสาวชื่อนางสาวคำแพงที่ทำให้ทุกคนต้องหันมองเธอไม่ได้มีใบหน้าสวยหรือแต่งตัวด้วยชุดผ้าไหมที่พริ้วไหวความงามของคำแพงมาจากความบริสุทธิ์ดั่งดอกจำปาที่บานยามเช้าผิวพรรณของเธอขาวนวลเนียนละเอียดราวกับหยกดวงตาคู่สวยสีดำสนิทลึกซึ้งดั่งทะเลสาบยามสงบซ่อนความโศกเศร้าที่เหมือนจะพูดได้ยิ้มได้และสะท้อนความรู้สึกอันละเอียดอ่อนของจิตใจการเดินของเธออ่อนช้อยราวกับลอยเหนือผิวน้ำดั่งกลีบดอกบัวที่ล่องลอยชาวบ้านมักเปรียบดับตา ของเธอราวกับเป็นของนางฟ้าที่หลงลงมาในโลกแห่งความทุกข์ยาก ตั้งแต่เด็กคำแพงเป็นเด็กที่ฉลาดหลักแหลมเกินเพื่อนวัยเดียวกันเธอเรียนเก่งรับความรู้ได้อย่างรวดเร็วเมื่อจบมัธยมปลายเพื่อนบ้านและครูอาจารย์ต่างแนะนำให้เธอสอบเข้าเป็นครูอาชีพที่ได้รับความนับถือในสมัยนั้นแต่คำแพงทำให้ทุกคนประหลาดใจเมื่อเลือกที่จะล้มเลิกความฝันด้านการศึกษาอยู่บ้านเพื่อดูแลพ่อแม่ที่สุขภาพไม่แข็งแรงการตัดสินใจนี้ไม่ได้มาจากความไม่ใฝ่เรียนแต่มาจากความผูกพันและหน้าที่ต่อครอบครัวที่เธอยึดมั่นเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายดูแลสวนทำงานบ้านเหมือนหญิงสาวทั่วไปในหมู่บ้านแต่ภายใต้ท่าที อ่อนโยนและดวงตาที่สงบนิ่งนั้นมีโลกภายในที่ซับซ้อนความปรารถนาอันแรงกล้าที่น้อยคนจะเข้าใจเธอโหยหาความรักไม่ใช่รักแบบผิวเผินแต่เป็นรักที่ลึกซึ้งผสานจิตใจต้องการคนที่เข้าใจความรู้สึกและมุมมืดในใจของเธอความโหยหานั้นเหมือนกระแสน้ำที่ไหลวนอยู่ในตัวเธอบางคืนทำให้เธอรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวท่ามกลางครอบครัวและหมู่บ้านที่คุ้นเคย เมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปีตามการจัดสรรของครอบครัวและธรรมเนียมของหมู่บ้านคำแพงแต่งงานกับนายชัยชายหนุ่มช่างไม้ลูกชายของลุงช่างในหมู่บ้านชัยเป็นคนซื่อสัตย์ขยันไม่ติดอบายมุขเขารักคำแพงในแบบของเขาด้วยความเงียบขรึมและจริงใจชีวิตคู่ของทั้งสองไม่ขาดแคลนด้านวัตถุบ้านของพวกเขาอบอุ่นและเรียบร้อยแต่มีบางสิ่งที่ขาดหายไปช่องว่างที่มองไม่เห็นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นระหว่างสองจิตใจชัยเป็นคนเก็บตัวไม่ถนัดแสดงความรู้สึกเขาทำงานหนักกลับบ้านและมองว่าการมีคำแพงอยู่เคียงข้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่คำแพงเป็นหญิงสาวที่ปี่ ยมด้วยอารมณ์เธอโหยหาการสนทนาที่ลึกซึ้งการเอาใจใส่และคำพูดรักที่อบอุ่นแต่สิ่งที่ได้กลับมาเป็นความเงียบของชัยความแตกต่างในนิสัยและความคาดหวังทำให้ทั้งคู่เหมือนเส้นคู่ขนานอยู่ใกล้กันแต่ไม่เคยสัมผัสถึงจิตใจของกันและกัน ทุกครั้งที่คำแพงพยายามชวนคุยหรือระบายความในใจชัยกลับเงียบขรึมจนน่าฉงนทำให้เธอยิ่งรู้สึกว่างเปล่าและโดดเดี่ยวในชีวิตแต่งงานความเศร้าที่ระบายไม่ได้ค่อยๆสะสมกลายเป็นกำแพงที่กั้นทั้งคู่ให้ห่างกันยิ่งขึ้นเพื่อหาความสงบและหลบหนีจากความรู้สึกว่างเปล่าคำแพงมักไปวัดจันทร์สว่างทุกเย็นเมื่อแสงแดดเริ่มจางลงวัดนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆห่างจากความวุ่นวายของหมู่บ้านทางขึ้นวัดคดเคี้ยวร่มรื่นด้วยเงาไม้อากาศเย็นสบายลมบนเขาพัดพาความบริสุทธิ์ของป่าเขามาสัมผัสผิวการยืนอยู่ในความเงียบสงบฟังเสียงระฆังวัด อังก้องและใบไม้แห้งที่กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าทำให้คำแพงรู้สึกเหมือนใจของเธอได้รับการชำระล้างความกังวลในชีวิตประจำวันเหมือนจะละลายหายไปเธอไม่ได้มาวัดเพื่อขอพรแต่เพื่อหาที่พักพิงให้จิตใจที่เหนื่อยล้าเพื่อดื่มด่ำกับความสงบและฟังเสียงของธรรมชาติและหัวใจตัวเอง เย็นวันหนึ่งที่วัดจันทร์สว่างความเงียบสงบถูกขัดจังหวะด้วยการมาถึงของพระหนุ่มรูปงามข่าวลือแพร่สะพัดในหมู่บ้านว่าพระหนุ่มรูปนี้ชื่อพระอาจารย์สุทธิเมธอายุเพียงสามสิบต้นๆรูปกายสง่างามใบหน้าอ่อนโยนเหมือนพระพุทธรูปดวงตาเต็มไปด้วยความเมตตาแต่แฝงด้วยความโศกเศร้าลึกลับการปรากฏตัวของท่านเหมือนสายลมใหม่ที่พัดเข้าสู่วัดเก่าแก่แห่งนี้ดึงดูดความสนใจและความเคารพจากชาวบ้าน บ่ายวันหนึ่งในเดือนมิถุนายนที่ร้อนอบอ้าวขณะที่คำแพงกำลังกวาดใบไม้ใต้ต้นโพโบราณเพื่อหาความสงบตามปกติพระอาจารย์สุทธิเมธเดินผ่านท่านหยุดมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกว่าคนที่ทุกข์คือคนที่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เคยเป็นของตนคำพูดนั้นเหมือนระฆังที่ดังก้องในใจของคำแพงทำให้หัวใจเธอเต้นแรงเธอมองท่านพยายามซ่อนความสับสนที่ผุดขึ้นในใจคำพูดของท่านเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้าไปในมุมมืดของจิตใจกระตุ้นให้เธอคิดถึงชีวิตความสุขและสิ่งที่เธอยึดถือแต่เปราะบางเหลือเกิน ตั้งแต่นั้นมาคำแพงเริ่มมาวัดบ่อยขึ้นเธอช่วยกวาดลานวัดทำอาหารเจง่ายๆและฟังธรรมจากพระอาจารย์สุทธิเมธน้ำเสียงของท่านนุ่มลึกคำสอนลึกซึ้งเข้าใจง่ายเปิดโลกใหม่ให้เธอเห็นถึงความทุกข์และความสุขเธอรู้สึกสงบแต่จากความใกล้ชิดนั้นความรู้สึกต้องห้ามก็เริ่มก่อตัวในใจโดยที่เธอไม่รู้ตัวความเคารพต่อพระหนุ่มค่อยๆเปลี่ยนเป็นความโหยหาที่จะได้อยู่ใกล้ความรู้สึกที่เธอรู้ดีว่าเป็นสิ่งต้องห้ามในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วันหนึ่งขณะที่คำแพงกำลังเช็ดทำความสะอาดรูปปั้นเล็กๆในมุมของวิหารเธอเผลอทำรูปปั้นพระสังกัจจายแต่กระจายเสียงดังแห้งผากทำให้เธอตกใจกลัวใบหน้าซีดเผือดเธอรีบขอโทษพระอาจารย์สุทธิเมธที่ยืนอยู่ใกล้ๆแต่ท่านเพียงยิ้มอย่างเมตตาแล้วกล่าวว่าสิ่งของยังเยียวยาได้แล้วใจคนจะเยียวยาไม่ได้หรือคำพูดนั้นเหมือนหินหนักที่กดทับหัวใจของคำแพง ทำให้เธอยิ่งสับสน บทที่สองการพบกันที่วัดและความรู้สึกแรกเริ่ม คำแพงเริ่มสนใจชีวิตประจำวันของพระอาจารย์สุทธิเมธมากขึ้น เธอรู้ว่าท่านมักสวดมนต์ตอนพระอาทิตย์ตกเธอจึงเลือกเวลานั้นเพื่อบังเอิญมาที่วัดยืนเงียบๆหลังแนวต้นไม้ฟังเสียงสวดมนต์อันนุ่มลึกของท่านที่ดังก้องในความเงียบสงบเสียงนั้นเหมือนมีพลังสะกดจิตปลอบประโลมจิตใจที่ว้าวุ่นของเธอรูปกายของท่านที่ยืนสง่างามหน้าพระพุทธรูปเงาที่ยาวไกลบนท้องฟ้าสีส้มยามเย็นกลายเป็นภาพที่ฝังลึกในใจของเธอการไปวัดในเวลาสวดมนต์กลายเป็นความสุขเล็กๆที่เธอสร้างขึ้น วันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังสวดมนต์ในวิหารฝนตกหนักกระทันหันวัดเงียบสงัดคำแพงติดฝนอยู่ใต้ชายคาร่างกายสั่นเล็กน้อยจากความหนาวพระอาจารย์สุทธิเมธเดินออกมาถือชาขิงร้อนส่งให้เธอดวงตาของท่านยังคงสงบนิ่งแต่ความสงบนั้นยิ่งทำให้หัวใจของคำแพงเต้นระรัวเธอรับชาด้วยมือที่สั่นความอบอุ่นจากถ้วยชาไม่สามารถดับความโกลาหลในใจของเธอได้ คืนนั้นคำแพงนอนไม่หลับเธอฝันถึงวิหารที่ควันธูปคละคลุ้งแต่แทนที่จะเห็นพระพุทธรูปเธอกลับเห็นพระอาจารย์สุทธิเมธนั่งสมาธิมองเธอด้วยดวงตาที่ลึกซึ้งเธอเดินเข้าไปก้มกราบในอ้อมแขนของท่านและร้องไห้สะอึกสะอื้นเธอตื่นขึ้นด้วยหมอนที่เปียกน้ำตาหัวใจเต้นแรงความรู้สึกในฝันยังคงหลอกหลอนเธอหัวเราะเยาะตัวเองที่หลงรักพระแต่หัวใจของเธอไม่ยอมฟังเหตุผล วันต่อมาคำแพงใช้ชีวิตราวกับมีสองบุคลิกที่บ้านเธอยังคงเป็นภรรยาที่ดีทำอาหารซักผ้ายิ้มเมื่อชัยพูดถึงเรื่องเล็กน้อยแต่ใจของเธอลอยไปที่วัดจันทร์สว่างที่มีเสียงสวดมนต์และสายตาอ่อนโยนของพระอาจารย์สุทธิเมธความขัดแย้งระหว่างหน้าที่และความปรารถนาทำให้เธอเหนื่อยล้าแต่ยิ่งดิ้นรนเธอยิ่งถลำลึกเข้าไปในวังวนของความรู้สึกต้องห้าม บ่ายวันหนึ่งขณะที่คำแพงกำลังทำความสะอาดรูปปั้นในวิหารเธอสะดุดลื่นบนพื้นหินเปียกล้มลงอย่างแรงความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างก่อนที่ทุกอย่างจะมืดมิดเธอเป็นลมไปผู้ที่พบเธอคนแรกคือพระอาจารย์สุทธิเมธท่านรีบอุ้มเธอขึ้นด้วยความตื่นตระหนกวางเธอลงบนแคร่ไม้เรียบง่ายในกุฏิของท่าน มือที่เคยชินกับการจับลูกประคำและเขียนคัมภีร์สั่นเล็กน้อยเมื่อใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดหน้าผากที่เต็มไปด้วยเหงื่อของคำแพง เมื่อคำแพงฟื้นขึ้นสิ่งแรกที่เห็นคือใบหน้าของพระอาจารย์สุทธิเมธที่อยู่ใกล้มากดวงตาของท่านไม่สงบเหมือนเคยแต่เต็มไปด้วยความกังวลที่เป็นมนุษย์ปุถุชนเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่ใช่แค่ความเคารพแต่เป็นความรู้สึกของคนสองคนที่สัมผัสกันในใจโดยไม่รู้ตัวมือที่อ่อนแรงของเธอจับมือของท่านที่วางบนหน้าผากท่านรีบดึงมือกลับแต่การลังเลเล็กน้อยนั้นมีความหมายลึกซึ้ง ตั้งแต่นั้นมาความสัมพันธ์ระหว่างคำแพงและพระอาจารย์สุทธิเมธเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ไม่ต้องเอ่ยออกมาการสบตากันเพียงชั่วครู่กลายเป็นคลื่นใต้น้ำที่รุนแรงทั้งสองรู้ว่าพวกเขาได้ข้ามเส้นต้องห้ามไปแล้ว บทที่สามการข้ามเส้นและจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม หลังจากเหตุการณ์นั้นบรรยากาศระหว่างคำแพงและพระอาจารย์สุทธิเมธเปลี่ยนไปการแสดงธรรมของท่านเริ่มขาดความต่อเนื่องบางครั้งท่านหยุดกลางคันมองไปที่ลานวัดที่คำแพงนั่งอยู่ด้วยสายตาที่ว่างเปล่าคำสอนเกี่ยวกับอนิจจังและความว่างเปล่าดูเหมือนจะสะท้อนความขัดแย้งในใจของท่าน คำแพงเองก็ไม่สามารถต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไปการล้มและการสัมผัสมือในวันนั้นทำให้กำแพงแห่งเหตุผลของเธอพังทลายหัวใจของเธอเอียงไปหาพระอาจารย์สุทธิเมธอย่างสิ้นเชิงเธอยังคงมาวัดทุกวันช่วยงานต่างๆแต่ทุกย่างก้าวบนทางขึ้นวัดทำให้หัวใจเต้นแรงด้วยความหวังและความกลัว จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งในเดือนตุลาคมฝนตกหนักตั้งแต่เช้าภายในวัดมีเพียงคำแพงและพระอาจารย์สุทธิเมธหลังคาวิหารรั่วน้ำฝนไหลเป็นสายคำแพงรีบหาถังมารองน้ำในความรีบร้อนเธอลื่นล้มอีกครั้งไม่เจ็บมากแต่ทำให้รู้สึกอ่อนล้าและตีตัวเธอนั่งลงบนพื้นหินเย็นมือกอดเข่าน้ำตาเริ่มไหลพระอาจารย์สุทธิเมธเดินออกจากกุฏิถอดจีวรสีน้ำตาลคลุมไหล่ที่สั่นเทาของคำแพง กลิ่นกำยานจากจีวรทำให้หัวใจของเธอยิ่งเจ็บปวด ท่ามกลางเสียงฝนและระฆังที่ดังก้องพระอาจารย์สุทธิเมธนั่งลงข้างๆเธอใกล้จนคำแพงรู้สึกถึงลมหายใจของท่านขณะนั้นข้อห้ามทั้งหมดพังทลายมือของทั้งคู่สัมผัสกันอีกครั้งคราวนี้ไม่มีลังเลมือของทั้งสองจับกันแน่นส่งผ่านความอบอุ่นและความรู้สึกผิดบาป คืนนั้นในกุฏิเล็กๆที่เคยเป็นที่พักใจของพระอาจารย์สุทธิเมธสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นไม่มีคำพูดไม่มีการแก้ตัวมีเพียงลมหายใจที่หอบและเสียงฝนที่ตกไม่หยุดแสงจากตะเกียงน้ำมันส่องให้เห็นเงาของสองร่างที่โอบกอดกันในความผิดบาปและความหลงไหลคำแพงนอนอยู่ในอ้อมกอดของท่านคิดถึงคำสอนที่เคยได้ยินว่ากิเลสก่อทุกข์ดับกิเลสได้สุขแต่ในวินาทีนั้นเธอไม่อยากดับกิเลสเธอต้องการเพียงเติมเต็มความโหยหาที่ว่างเปล่ามานาน เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อระฆังวัดดังขึ้นคำแพงไม่ได้กลับบ้านเธอนั่งเงียบใต้ต้นโพมองไปยังขอบฟ้าที่พร่ามัวพระอาจารย์สุทธิเมธเดินผ่านแค่พยักหน้าเบาๆสายตาของทั้งคู่หลบกันทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วและทั้งสองรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับ สามวันหลังจากคืนนั้นคำแพงตัดสินใจครั้งสุดท้ายเธอตัดขาดจากอดีตไม่กลับไปหาชัยเธอเลือกอยู่ที่วัดจันทร์สว่างไม่ใช่ในฐานะผู้แสวงบุญแต่เป็นการผูกมัดถาวรเธอเขียนจดหมายถึงชัยด้วยลายมือเย็นชาฉันขอโทษฉันไม่มีที่จะใช้ชีวิตตามที่คนอื่นคาดหวังอีกต่อไปฉันมาวัดไม่ใช่เพื่อบวชแต่เพื่อหาความสงบในใจแม้จะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ขอให้ลืมฉันเสีย ชัยได้รับจดหมายในเย็นวันหนึ่งใบหน้าของเขาไร้อารมณ์เขาไม่โกรธไม่เสียใจเพียงเก็บจดหมายไว้ในกล่องไม้ที่เก็บของที่ระลึกของทั้งคู่ตั้งแต่นั้นเขาไม่ไปวัดอีกและใช้ชีวิตเงียบๆเพียงลำพัง คำแพงเริ่มชีวิตใหม่ที่วัดจันทร์สว่างแต่ไม่ใช่นางชีเธอเป็นเพียงคนดูแลวัดไม่มีชื่อไม่มีสถานะเธอยังคงช่วยงานต่างๆด้วยความขยันแต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความรู้สึกผิด บทที่สี่การทิ้งครอบครัวและลางร้าย บรรยากาศในวัดจันทร์สว่างเริ่มเปลี่ยนไปความศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆจางหายเสียงระฆังที่เคยดังก้องกลายเป็นเสียงที่ขาดตอนเสียงสวดมนต์ของพระอาจารย์สุทธิเมธและพระอื่นๆไม่สม่ำเสมอสัตว์เล็กๆที่เคยมาที่วัดเริ่มหายไปนกกระจอกไม่มาทำรังกระรอกไม่กระโดดบนต้นไม้ผีเสื้อสีสันสดใสก็หายไปลานวัดเงียบสงัดผิดปกติเสียงลมที่พัดผ่านฟังดูเศร้าสร้อยราวกับเสียงคร่ำครวญ เหตุการณ์ประหลาดสุดเกิดขึ้นในคืนฝนตกไม่ขาดสายเมื่อพบว่ารูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมมีน้ำตาไหลลงจากใบหน้าบางคนบอกว่าเป็นเพราะความชื้นแต่ส่วนใหญ่หวาดกลัวกระซิบกันว่าพระโพธิสัตว์ร้องไห้เพราะวัดถูกมลทินด้วยบาปชาวบ้านเริ่มมองคำแพงและพระอาจารย์สุทธิเมธด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปมีทั้งความสงสัยความกลัวและการรังเกียจ พระอาจารย์สุทธิเมธมอยู่ในความรู้สึกผิดและความทุกข์การทรยศต่อคำปฏิญาณและการละเมิดศีลกดทับจิตใจของท่านเสียงสวดมนต์ของท่านต่ำลงทุกคำที่ท่านเอ่ยเหมือนเต็มไปด้วยความสำนึกผิดมีคืนหนึ่งที่ท่านนั่งนิ่งทั้งคืนใต้ต้นไทรใหญ่มองท้องฟ้าดำมืดใบหน้าสะท้อนความเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง ชาวบ้านเริ่มหลีกเลี่ยงวัดจันทร์สว่างทางขึ้นวัดเงียบเหงาผู้คนที่ยังมาวัดก็รีบจุดธูปแล้วจากไปไม่มีใครกล้าเข้าไปในวิหารที่เชื่อว่าถูกมลทินวัดกลายเป็นสถานที่เงียบเหงาและเย็นเยียบ ในขณะเดียวกันผลกรรมเริ่มปรากฏบนร่างกายและจิตใจของคำแพง เธอผอมลงผิวที่เคยขาวนวลกลายเป็นสีเทาหมองดวงตาลึกโหลมีรอยคล้ำเส้นผมร่วงเป็นกระจุกเธอเริ่มไอเรื้อรังเสียงไอหนักขึ้นเรื่อยๆจนบางครั้งถึงกับหายใจลำบากพระอาจารย์สุทธิเมธพาเธอไปโรงพยาบาลแต่ผลการตรวจทุกอย่างปกติแพทย์มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยราวกับเห็นบางอย่างที่เกินอย่างถึงคำแพงรู้ว่าร่างกายของเธอกำลังถูกบางสิ่งรบกวนเธอได้ยินเสียงคร่ำครวญจากภายในตัวเองเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเธอ บทที่ห้าผลกรรมและความเสื่อมสลาย คำแพงเริ่มฝันร้ายทุกคืนเธอกลัวการหลับเพราะในฝันเธอเห็นตัวเองยืนอยู่ในลานวัดจันทร์สว่างฝนตกหนักรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมแตกออกเลือดไหลจากรอยร้าวเธอพยายามเช็ดเลือดนั้นแต่ยิ่งเช็ดเลือดยิ่งไหลทั่วมือและชุดของเธอเสียงเด็กน้อยดังขึ้นว่าคนที่ขโมยจีวรต้องชดใช้เธอตื่นขึ้นด้วยความกลัวมือสั่นใจเต้นแรง วันหนึ่งคำแพงตัดสินใจกลับไปที่บ้านเก่าเพื่อพบชัยบ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นที่ร้างคำแพงเห็นชัยนั่งอยู่หน้าบ้านกำลังใส่ไม้ทำโคมไฟเขาเงยหน้าขึ้นมองเธอในชุดสีเทาที่ซีดจางแต่สายตาของเขาไม่แสดงความรู้สึกใดๆเขาวางถ้วยชาร้อนบนโต๊ะหินเก่าแล้วทำงานต่อไปราวกับการปรากฏตัวของเธอไม่มีความหมาย ทั้งสองเงียบอยู่นานจนชัยถามด้วยน้ำเสียงเรียบว่าอยู่ที่วัดสบายดีไหมคำแพงส่ายหน้าน้ำตาคลอเธอไม่อาจตอบได้ว่าเธอจะสงบได้อย่างไรเมื่อถูกความรู้สึกผิดและฝันร้ายรบกวนชัยพยักหน้าเหมือนรู้คำตอบอยู่แล้วฉันรู้เขากล่าวแล้วก้มลงทำงานต่อ เมื่อคำแพงกำลังจะจากไปชัยเรียกชื่อเธอเบาๆเธอหยุดแต่ไม่กล้าหันกลับเขากล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่นถ้ามีชาติหน้าอย่าแต่งงานกับฉันหรือกับใครเลยถ้าจะบวชก็บวชให้สุดทางในชาตินี้คำพูดนั้นเหมือนเข็มที่แทงใจของคำแพง เธอยืนนิ่งน้ำตาไหลแต่ไม่หันกลับเธอก้าวเดินจากไปพร้อมความเจ็บปวดและความสำนึกผิด คืนนั้นคำแพงล้มป่วยหนักเธอนอนตัวสั่นในกุฏิเล็กๆพระอาจารย์สุทธิเมธเฝ้าดูแลสวดมนต์ขอพรให้เธอแต่ในคืนนั้นคำแพงพูดด้วยเสียงอ่อนแรงว่าหลวงที่ข้าพเจ้ากลัวกลัวว่าจะไม่ได้เกิดเป็นคนอีกท่านจับมือเธอแน่นน้ำตาไหลลงจากดวงตาของผู้ทรงศีลอย่ากลัวถ้าต้องรับกรรมฉันขอรับครึ่งหนึ่งกับเธอ รอยยิ้มอ่อนโยนผุดขึ้นบนใบหน้าของคำแพงก่อนที่เธอจะหลับตาลงและจากไปในอ้อมกอดของท่าน บทที่หกการตายอันลึกลับและต้นไม้ไร้ใบ คำแพงเสียชีวิตในท่าที่น่าสะพรึงกลัวเธอคุกเข่าหน้าพระพุทธรูปมือประนมศีรษะก้มลงดวงตาเบิกกว้างราวกับมองไปในความว่างเปล่าริมฝีปากแห้งแต่ยังขยับเหมือนพยายามพูดแต่ไร้เสียงการตายของเธอไม่ได้เงียบสงบแต่มาพร้อมกับเหตุการณ์ประหลาดที่ทำให้ทั้งวัดและหมู่บ้านหวาดกลัว วันที่เธอเสียชีวิตอากาศนิ่งสนิทไม่มีลมพัดแมลงเงียบกริบไก่ไม่ขันสุนัขไม่เห่าความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวปกคลุมทุกหนแห่งในวิหารรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมดูเหมือนร้องไห้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ร่างของคำแพงเป็นเวลาสามวันจนต้องเชิญพระจากวัดอื่นมาสวดมนต์และทำพิธีเพื่อย้ายร่างของเธอ ร่างของคำแพงถูกฝังในที่ดินรกร้างหลังวัดเป็นหลุมเล็กๆที่ไม่มีป้ายชื่อหนึ่งเดือนต่อมาต้นไม้ประหลาดต้นหนึ่งงอกขึ้นจากหลุมนั้นต้นไม้เล็กผอมแห้งไร้ใบเปลือกสีเทาเหมือนขี้เถ้ามันยืนท้าทายแดดฝนชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงลมร้องคร่ำครวญจากทิศทางหลุมฝังศพเสียงนั้นไม่เหมือนลมธรรมดาแต่เหมือนเสียงร้องไห้ของหญิงสาวที่ทุกข์ระทม การตายของคำแพงและเหตุการณ์ประหลาดทำให้พระอาจารย์สุทธิเมธมอยู่ในความทุกข์เขาขังตัวเองในกุฏิอดอาหารเจ็ดวันเฉพาะน้ำเปล่าประทังชีวิตท่านนั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูปทั้งคืนสวดมนต์สามโฮด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดบางคืนท่านตบหน้าตัวเองจนบวมช้ำบางครั้งจุดธูปเผามือตัวเองเพื่อลงโทษตัวเอง บทที่เจ็ดค่ำคืนสีเลือดและการจากไปของพระอาจารย์ ในวันที่ สี่สิบเก้า หลังการเสียชีวิตของคำแพงบรรยากาศในวัดตึงเครียดยิ่งกว่าที่เคยท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงราวกับเลือดพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสีส้มแดงขุ่นมัวค่ำคืนนั้นลมเริ่มพัดแรงกลายเป็นเสียงร้องคร่ำครวญที่ดังก้องระฆังวัดที่เงียบมานานเริ่มดังขึ้นเองเสียงนั้นไม่นุ่มนวลแต่โศกเศร้าเหมือนเสียงร้องไห้ ขณะที่ทุกคนในวัดรวมตัวกันในวิหารเพื่อสวดมนต์พระอาจารย์สุทธิเมธกลับเดินออกไปยังที่ดินรกร้างหลังวัดนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ไร้ใบท่านนั่งนิ่งท่ามกลางลมและฝนใบหน้าแสดงความสงบราวกับพร้อมรับการพิพากษา เวลาเที่ยงคืนเสียงระเบิดดังขึ้นจากบริเวณต้นไม้ไร้ใบต้นไม้นั้นถูกถอนรากถอนโคนรากของมันพันกันเป็นรูปมือที่ประนมไปทางประตูวัดรอบๆรากมีรอยไม่เป็นวงกลมราวกับถูกไฟเผาชาววัดที่วิ่งมาดูต่างตื่นตระหนก เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวนี้แพร่สะพัดในหมู่บ้านบางคนเชื่อว่าวิญญาณของคำแพงยังคงวงเวียนอยู่เพื่อชดใช้กรรมบางคนมองแง่ดีว่าต้นไม้ที่ถอนรากเป็นสัญญาณว่าวิญญาณของเธอได้รับการปลดปล่อย พระอาจารย์สุทธิเมธเงียบขรึมเจ็ดวันเต็มวันที่แปดท่านเรียกทุกคนในวัดมารวมตัวทำพิธีสามโฮครั้งสุดท้ายแล้วประกาศด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าข้าพเจ้าเห็นว่าตนเองยังได้คุณธรรมกำหนักไม่คู่ควรเป็นเจ้าอาวาสสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ข้าพเจ้าออกจากวัดเพื่อเข้าปฏิบัติธรรมอย่างไม่มีกำหนดเพื่อสามโฮต่อบาป ท่านจากไปอย่างเงียบๆไม่มีใครรู้ว่าท่านไปไหนบางคนเล่าว่าเห็นท่านปฏิบัติธรรมอย่างสมทบนยอดเขาบางคนบอกว่าเจอท่านในป่าเปลี่ยวผมเผ้ายุ่งเหยิงมือยังคงนับลูกประคำไม่หยุด บทที่แปดลมแห่งการสามโฮและการฟื้นคืนของชีวิต หลังจากพระอาจารย์สุทธิเมธจากไปวัดจันทร์สว่างเงียบสงัดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนชาวบ้านเลิกมาความศักดิ์สิทธิ์เหมือนจางหายต้นไม้ไร้ใบถูกฝังใหม่ในมุมที่ห่างไกลไม่มีใครกล้าปลูกต้นไม้ใหม่ที่นั่นพื้นที่นั้นกลายเป็นที่รกร้างแม้แต่หญ้าก็ไม่ยอมขึ้นเสียงลมที่พัดผ่านฟังดูเศร้าสร้อยถูกเรียกว่าลมสามโฮ บริเวณที่คำแพงเสียชีวิตถูกเรียกว่าพื้นคุกเข่าร่มเงาของรอยเศร้าและบาปแต่หนึ่งปีต่อมาในวันครบรอบการตายของคำแพงชัยกลับมาที่วัดอย่างเงียบๆเขานำข้าวปั้นห่อใบตองและดอกบัวที่เหี่ยวเล็กน้อยมาวางบนพื้นคุกเข่าแล้วนั่งนิ่งอยู่นานเมื่อจะจากไปเขากล่าวเบาๆว่าคำแพงถ้าเธอยังอยู่ที่นี่อย่าให้ตัวเองหนาวอีกเลยฉันให้อภัยเธอแล้วเธอก็ให้อภัยตัวเองด้วย คืนนั้นฝนตกเบาๆเฉพาะบริเวณพื้นคุกเข่าเช้าวันรุ่งขึ้นชาววัดพบหน่อไม้เล็กๆงอกขึ้นจากจุดที่ชัยวางข้าวและดอกบัวชาวบ้านเรียกมันว่าใบสามโฮสัญลักษณ์แห่งการให้อภัยและความหวัง บทที่เก้าการกลับมาและการล้างบาป หลายปีผ่านไปหน่อไม้กลายเป็นต้นโพที่เขียวชอุ่มใบไม่เคยร่วงเรื่องราวของคำแพงและพระอาจารย์สุทธิเมธกลายเป็นตำนานเตือนใจถึงความเปราะบางของรักและบาป สิบสองปีต่อมาในวันศาสตร์จีนวัดได้รับจดหมายลึกลับจากคนที่ไม่ระบุชื่อตัวอักษรสั่นเทาเขียนว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปที่ทำให้วัดศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มัวหมองร่างกายข้าพเจ้าสิ้นสลายกำหนักถึงจุดจบขอให้พระคุณเจ้าอนุญาตให้ข้าพเจ้ากลับมาที่นี่เพื่อล้างบาปครั้งสุดท้าย เย็นวันนั้นพระอาจารย์สุทธิเมธกลับมาที่วัดรูปกายผอมแห้งผมขาวโพลนท่านเดินตรงไปยังพื้นคุกเข่านั่งสมาธิใต้ต้นโพท่านกองฟางแห้งตรงหน้าแล้วจุดไฟเปลวไฟลุกท่วมร่างของท่านท่านนั่งนิ่งมือประนมใบหน้าสงบไม่มีเสียงร้องหรือการขัดขืนกลิ่นควันจากไฟไม่เหม็นแต่หอมเหมือนกำยาน เมื่อไฟมอดลงใบโพสีทองใบเดียวร่วงลงจากต้นมาจอดบนกองขี้เถ้าของท่าน พระชรานำใบนั้นไปเก็บไว้ในหน้าคัมภีร์ที่มีข้อความว่าผู้ทำผิดไม่สมควรถูกหลงลืมผู้ที่รู้ผิดและสามโฮอย่างจริงใจต่างหากที่สมควรได้รับการให้อภัย วันรุ่งขึ้นชัยมาที่วัดเป็นครั้งสุดท้ายยืนนิ่งหน้าหินที่ระลึกถึงคำแพงและพระอาจารย์สุทธิเมธเขาวางกระดาษที่มีข้อความว่าฉันให้อภัยทั้งสองคนแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าชาติหน้าจะยังมีใจกว้างขวางได้เท่านี้แล้วเขาจากไปอย่างเงียบๆบทที่สิบเด็กหญิงใบ้และคำสัญญาแห่งชาติหน้า ฤดูใบไม้ผลิปีถัดมาเด็กหญิงวัยทารกถูกทิ้งไว้หน้าประตูวัดเธอถูกห่อด้วยผ้าลินินเก่าถือของเล่นไม้รูปดอกบัวที่ยังไม่บานเด็กน้อยไม่ร้องให้ดวงตากลมโตมองโลกด้วยความสงสัยพระในวัดตั้งชื่อเธอว่าสันติหวังให้ชีวิตของเธอสงบสุข สันติเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและน่ารักแต่เธอไม่เคยพูดแม้จะเข้าใจทุกอย่างและสื่อสารด้วยรอยยิ้มและสายตาดวงตาของเธอเหมือนดวงตาของคำแพง ทุกเย็นสันติจะไปนั่งเงียบๆใต้ต้นโพมองใบไม้หรือหินที่ระลึกอย่างครุ่นคิด วันหนึ่งนักท่องเที่ยวถามเธอว่าหนูน้อยหนูนั่งที่นี่ทำอะไรสันติยิ้มใช้มือน้อยๆขีดเขียนบนพื้นดินเปียกตัวอักษรที่เขียนว่าหนูรอใครบางคนแต่คราวนี้หนูจะเดินทางที่ถูกต้องทำให้ทุกคนตะลึง คำสัญญาของเด็กหญิงใบนั้นเหมือนคำสัญญาจากอดีตเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่เรื่องราวของวัดจันทร์สว่างกลายเป็นบทเรียนถึงรักผลกรรมและการให้อภัยวัดยังคงยืนหยัดท่ามกลางกาลเวลารอคอยวงล้อแห่งกรรมที่หมุนต่อไป ขอขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวนี้อย่าลืมกดกระดิ่งและสมัครสมาชิกเพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่